แล้วครับ ครับกราบสวัสดีครับอีอีสานบ้านหนองแสงพบพ้อกันอีกคือเก่าครับกับบักคำผานค่อยเสียกครับ มา บรรยากาศทงไฮ่ทงนาบ้านเฮา มาสาปลาครับพี่น้องสูบปลามื้อนี้สูบปลาจักสิมีปลากินบ่น้อมื้อนี้ บรรยากาศทงไฮ่ทงนาเฮาจังหวัดอุบลราชธานีครับ บ้านหนองแสงตำบลท่าไหอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี อีสานบ้านหนองแสงครับผม โอ้ยบรรยากาศทงไฮ่ทงนาครับพี่น้องแล้งคัก เออ จักสิมีปลาให้กินบ่น้อเบิ่นี้ อ๋อเบิ่งรอบๆครับ โหลดที่เนี่ย อืมหอมแดง
หนาว เอาหนาว
มหากำลังมาครับพี่น้อง มหาจำลอง
เอาลงมาแม่ลงมาแม่
มาสิบืนได้ให้นี่ก็ได้เนี่ย
สาหน่อยๆ
ไปเอานี้ก่อ
เนี่ย
ไปเอายังก่อสายยางไม่อายกับหัวกระโหลกเด้อ ไอ้ถุงไล่นะ เพื่อนไปอยู่หน่อย ไปก่อน มาบอกอยู่ก็ได้ มา
หืม
บ่ได้เป็น
สายอย่างมาแล้ว ตั้งสตาร์ท เครื่อง
อ๋อ
ผ้าไปตั้งไม้ทั้งขางแผน ผ้าไปตั้งไม้ขางนะ ขายไม้น้อยเออ
เอา
<laughs> เอาดิ <laughs> ติดบ่เนาะ <laughs>
มันไม่ที่หรอก
ฉันจะสูบจากแมงค่ะ
เอาพี่น้องเอ้ยได้กินบ่เนาะมื้อนี้ปลาก็ได้
เออบาตะกะเจ้า
คนเมามาเอาเครื่องมาลงมาสตาร์ทสตาร์ทก็บ่ติดบัดนี้ ตายแล้วท่านมหา ท่านมหาจำลอง
แผนสายยางทั้งใต้นะแผน
ได้แล้วแทนเอา
ได้กินบ่
ดึงไปอีกสายยางดึงไปอีก
อาจารย์เอ้ย
แผน
สายยางพับ
มึงจะไปขับคุ้มมันอยู่
ดึงไปอีก หรือว่าแล้ว
<laughs> หลุดแล้วก็ยังว่าหลุดแล้ว
อ่าก็บอก
หลุดไป
บัว ครับ ไอ้ทงดึงไปอีก
ครับเฮ็ดรถเฮ็ดแต่เฮ็ด
เนียนจ้า
<laughs>
ก็ได้ยางดำออกถึงว่า อีกยางดำคนว่าเนี่ยอยู่ก่อนถุงไม้เด็กถุงไม้ ยางดำ
โอ้พี่น้องบรรยากาศ
ได้ไอ้ถุงไม้
บ้านๆครับทงไร่ทงนาบ้านเฮาเนาะ ผู้ใดคิดฮอดบ้านก็กลับบ้านกลับช่องเด้อพี่น้อง พุ่นล่ะ บรรยากาศบ้านเฮายามมื้อแลงก็มาไต่เขียดไต่จีรอ หาคุบเขียดคุบจีรอครับ บรรยากาศ บ้านเฮาครับ เออ บ้านเฮาหางมปอบงมปลา จับปลากินเอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยอย่าลืมเด้อกลับบ้านกลับช่องเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เห็นปลาตัวเดียวเห็นปลาตัวเดียวจริง อยากครับนี่ บ่ได้กินหรอกร่วงแล้วเดี๋ยวนี้ ลงมันก็มีฟังนี่วะ เออ มันลงหีแม่นอยู่หาย
เอาครับพี่น้องครับอีสานบ้านหนองแสงก็ฝากไว้อีกจักคลิปแหน่ก็แล้วกันนะครับเนาะอันนี้คลิปก็บ่ค่อยจบปานใดก็ ถ่ายก็บ่ค่อยสะดวกปานใดครับเพราะพุ่นลุยอยู่ขี้ตมพุ่นครับพี่น้องเอออีสานบ้านหนองแสงขอขอขอบคุณ